สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน 24 ตุลาคม 2566 นะครับ มีการเปิดเผยภาพแล้วก็เปิดเผยข้อมูลนะครับว่าเรือรบของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นเรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำวิถี USS Canary ระหว่างการเดินทางไปอิสราเอล ก็ได้มีการยิงขีปนาวุธ RIM 66M สู้กับขีปนาวุธร่อนและโดรนของกลุ่มกบฏฮูตีในทางตอนเหนือของทะเลแดง เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2566 เขาบอกว่าการดำเนินการในภารกิจดังกล่าวนั้นใช้เวลานานถึง 9 ชั่วโมง ขณะที่เรื่องนี้ก็มีสื่อนั้นรายงานภาพระทึกของฉากการต่อสู้นานร่วม 9 ชั่วโมง เกิดขึ้นในวันที่ 19 ตุลาคม 2566 นะครับ ซึ่งรายงานชี้ว่าโดรนและก็ขีปนาวุธร่อนที่ถูกยิงออกจากเยเมน ไม่ได้มีเป้าหมายไปที่เรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำวิถีของสหรัฐอเมริกาแต่อย่างใด ซึ่งเรือลำดังกล่าวนั้นอยู่ในพื้นที่ทะเลแดงมุ่งหน้าไปอิสราเอล แต่ตามรายงานนั้นเบื้องต้นชี้ว่าขีปนาวุธและโดรนเหล่านั้นมีเป้าหมายไปทางเหนือที่เชื่อว่าคืออิสราเอล ภาพภายในเรือรบของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยครับแสดงให้เห็นว่าลูกเรือกำลังต่อสู้ด้วยการยิงขีปนาวุธแบบภาคพื้นสู่อากาศ RIM 66M เพื่อทำลายขีปนาวุธและโดรนจำนวน 15 ลำที่กำลังมุ่งหน้าไปสู่อิสราเอล และกลายเป็นภาพการระเบิดกลางอากาศเกิดขึ้น ไม่มีรายงานถึงการบาดเจ็บเกิดขึ้นกับทั้งลูกเรือและพลเรือนนะครับ รวมถึงเรือนั้นไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดตลอดทั้ง 9 ชั่วโมงที่มีการดำเนินการในภารกิจดังกล่าว สื่อของอังกฤษชี้ว่าภาพที่เปิดเผยออกมานั้นมาจากกองบัญชาการกลางของกองทัพเรือ โดยภาพเหล่านี้เปิดเผยวินาทีที่ระบบของ USS Canary ส่องไปที่เป้าหมายก่อนที่จะถูกทำลายในพริบตา ส่วนลูกเรือกำลังควบคุมอุปกรณ์อยู่ด้านในเพื่อสกัดขีปนาวุธและโดรนของกลุ่มกบฏฮูตี โดยแหล่งข่าวของเจ้าหน้าที่กลาโหมสหรัฐชี้ว่าทั้งโดรนและขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามถูกยิงตกด้วยระบบขีปนาวุธแบบจากภาคพื้นสู่อากาศ SM2 แหล่งข่าวยืนยันนะครับว่าจรวดที่ยิงออกมาโดยกลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนนั้นเป็นที่ชัดเจนว่ากำลังมุ่งเป้าไปสู่อิสราเอลซึ่งกลุ่มกบฏฮูตีส่งสัญญาณว่ามีความตั้งใจต้องการเข้าร่วมกับความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ ความเคลื่อนไหวนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับซึ่งก่อนหน้านี้กลุ่มกบฏฮูตีนั้นออกมาประกาศชัดนะครับว่าถ้าหากสหรัฐอเมริกาเข้าช่วยเหลือทางด้านอิสราเอลพวกเขาก็จะโจมตีผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคนี้แต่ว่าล่าสุดนั้นก็อย่างที่บอกครับว่าพวกเขานั้นได้มีการส่งโดรนและก็ขีปนาวุธเพื่อที่จะมุ่งเป้าโจมตีอิสราเอลแต่ถูกทางด้านเรือพิฆาตของสหรัฐอเมริกานั้นดำเนินการยิงสกัดนะครับต้องใช้เวลานานกว่า 9 ชั่วโมงด้วยกันครับ